สวัสดีค่ะ เรียนท่านกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันนาง Thitipan Soawakhon วันนี้จะมาเสนอแผนธุรกิจเรื่องร้านยากรีนฟาร์มาค่ะ โดยจะสรุปเป็นสั้นๆ โดยที่มีบทนำการวิจัย รายละเอียดธุรกิจ แผนการจัดการ แผนการตลาด แล้วก็รวมทั้งงบการเงินนะคะ ร้านยาเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์ ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลยนะคะ เพราะว่าการเจ็บป่วยเบื้องต้น เมื่อเรานึกถึงร้านขายยาก็จะหาง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ซึ่งในส่วนของแนวโน้มธุรกิจของร้านขายยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ มีมูลค่าการตลาดถึง สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลย ซึ่งมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา มีส่วนแบ่งการตลาดร้านยามากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลยทำให้ดิฉันเห็นโอกาสในการดำเนินธุรกิจร้านขายยาขึ้นค่ะ ในการวิจัยนะคะ ดิฉันได้ไปการสำรวจแล้วก็ได้ดูว่าในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีร้านขายยาในถนนกรุงเทพกรีฑาที่ดิฉันคิดว่าจะเปิดธุรกิจนี้นะคะ เนื่องจากบริเวณถนนดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็ไม่มีร้านขายยาเลย มีความจำเป็นที่จะต้องเปิด เพราะว่ามันมีความให้มีความจำเป็นสำหรับบุคคลในบริเวณดังกล่าวค่ะ แล้วจากการสัมภาษณ์นะคะดิฉันได้มีการสำรวจสัมภาษณ์ผู้บริโภคในบริเวณนั้นนะคะ ได้คิดถึงความเห็นในการที่จะเปิดร้านขายยาใช้บริการร้านขายยาเนื่องจากมีความสะดวกในการซื้อรวดเร็วในการซื้อยาประหยัดเวลา แล้วก็มีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะ ส่วนรายละเอียดของธุรกิจของเรานะคะ ร้านยาของเราเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณถนนกรุงเทพกรีฑาเป็นตึกที่ดูโดดเด่นอยู่ริมถนน แล้วก็จะตกแต่งร้านด้วยสไตล์โทนสีเขียว แล้วก็มีบริเวณหน้าร้านที่มีที่จอดรถภายในร้านจะสไตล์โมเดิร์น แล้วก็รวมถึงมีชุดให้กับพนักงานของร้านเราในการเป็นจุดเด่นนะคะ แล้วก็สินค้าของร้านเราเนี่ยมีทั้งบริเวณ มีทั้งบริเวณแปรงสีฟันมีมีทั้งบริเวณสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับยาแล้วก็อย่างอื่นด้วยอีกด้วยนะคะ ส่วน Business Model Canvas ของเรานะคะ เนื่องจากเรามี Value Proposition ของเราคือมีเภสัชกรประจำร้านตลอดเวลา มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มีทำเลที่สะดวกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณถนนกรุงเทพกรีฑานะคะ แล้วก็คนที่มาทำงานบริเวณดังกล่าวนะคะ เนื่องจากบริเวณนั้นไม่มีร้านขายยาบริเวณนั้นเลยค่ะ ส่วน Key Partner ของเราก็จะเป็นบริษัทขายยา แล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์ที่มีนะคะ ส่วน แผนการจัดการของร้านเรานะคะเราจะแบ่งเป็นเราจะมี detail ที่มาติดต่อร้านยาเราแล้วก็ร้านยากรีนฟาร์มาเรานะคะได้มอบ ขายยาให้กับลูกค้าในการต่อไปค่ะส่วน SWOT Analysis นะคะจุดแข็งของเราเนี่ยก็คือทำเลที่ตั้งแล้วก็มีการคัดเลือกยาที่มีคุณภาพมีการบริการที่ดีนะคะส่วน Weakness เราเนี่ยก็จะเป็นร้านยาที่กำลังเปิดใหม่ยังไม่เป็นที่รู้จักของลูกค้ามากนัก ส่วน threat นะคะก็คือลูกคู่แข่งขันที่เป็นคู่แข่งขันรายใหม่เนี่ยมันจะมีค่อนข้างได้ง่ายนะคะแล้วก็โอกาสของเราก็คือยังไม่มีร้านยาบริเวณดังกล่าวค่ะต่อไปเรื่องโครงสร้างขององค์กรนะคะ โครงสร้างขององค์กรของเราคือมีผู้จัดการร้านนะคะแล้วก็มีเภสัชกรสองคนแล้วก็รวมถึงมี ในส่วนของผู้จัดการผู้ช่วยร้านอีกคนหนึ่งค่ะ แล้วก็ในส่วนของการวางการวางแผนการตลาดนะคะเราวาง positioning เป็นทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ มีสินค้าหลากหลายนะคะแล้วก็มีเภสัชประ ประจำร้านตลอดเวลาค่ะและกระบวนการการขายของเรานะคะก็อยู่ที่ สินค้าที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะมีเภสัชกรแนะนำให้กับลูกค้าแล้วก็มีการส่งมอบยาให้กับลูกค้าค่ะส่วนงบประมาณทางการเงินนะคะเราเนี่ยคิดไว้อยู่ที่หลังหักภาษีแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะคะเราคิดไว้อยู่ที่ กำไรคืนทุนเนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งปีค่ะ ค่ะก็ดิฉันหวังว่าคณะกรรมการคงจะ